ทีนี้วันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 เนาะเดินไปหาเลแมโลคีนะเมโลคีเนี่ยแล้วตำบลแจ่มหลวงอำเภอกัลยาณิวัฒนาเวกิแม่เนาะ เมื่อ เนื้อหมดเลย
เมื่อเมโลคี
เดินตลอดเด้
เมื่อมือเซอร์เมื่อแปะพอเมื่อโซเคอร์
แล้วก็หาอุทานเนาะ เราอยากจะจุดให้เนก็ลีได้ก็จุแล้วแม่โลคีเลย พอหมดเลยเด้อโทษจีแกวสมนาหัวก็แม่บลาก็แม่ไว้
อันเล่เลยดีอะไรกันเนี่ย นอมิซานนอให้ตัวที่บ้านที่ซื้อหรอ
ว่าเดซักกระบัวดี
อันนี้อุตกิน นออามี
จะมาแบบลีจะมาตี
สานอนอย นอ อามีสานอนอย เฮ ตุ อา ทิบาเช เซ เฮ ตุ อาทิบาเช
ปีก็จะดอกว่า
ตาเต โอ ลอนอเซ เด ตาเต โอลอนอเซ เด เช เซ เซ ลอเมเล ฟี เช เซ เซลอเม เล ฟี เจ ปาปรา โจ เว ซี เจ ปาปราโจ เว ซี เล เด เก หามือเต นี เล เด เกหามือเต นี เจ ปาปรา โจ เว ทอ เจ ปาปราโจ เว ทอ เล เด เก หามือนีลอ เล เด เกหามือนี เจอปาปา อะไรจะปาก็ดีได้สักหน่อย แค่ดูสุภาพเล็กๆเขากัน แค่ดูสุภาพเล็กๆแค่ดูสุภาพเล็กๆเขากันสักหน่อย
Le paket le pade le ko pa lo le.
เจอ พาแค่เลย
Le pade.
พาแค่ เลย
Le paket.
ปะพาเจอเจอ
มาละลอยเขาจะลงมา
เจอนะแต่ใครจะซักเนาะ
มันก็จะตุ้มลอยเนี่ย
เดี๋ยวมันนะอันเนี้ยติดเลยล่ะพ่อละคิด
ลอยเขาจะแบบมาแต่ลงมาปืนทนดีกับว่ามันเป็นเหนียวกันหรอ
นี่ตาเกลือเสีย ไอ้นี่ตาเกลือเสีย
มันลงมาเนี่ย